ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อุปทานขันธ์ห้าเหล่านี้ อุปทานขันธ์ห้าเป็นไฉนคือ อุปทานขันธ์คือรูป อุปทานขันธ์คือเวทนา อุปทานขันธ์คือสัญญา อุปทานขันธ์คือสังขาร อุปทานขันธ์คือวิญญาณ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุที่ภิกษุรู้เหตุเกิด ความดับ คุณ โทษ และอุบายเครื่องสลัดออกแห่งอุปทานขันธ์ห้าเหล่านี้ตามความเป็นจริง จึงเป็นผู้หลุดพ้นแล้ว เพราะไม่ถือมั่น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าภิกษุผู้เป็นอรหันตขีณาสพ อยู่จบพรหมจรรย์ ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว มีประโยชน์ของตนอันบรรลุแล้วโดยลำดับ มีกิเลสเป็นเครื่องประกอบไว้ในภพสิ้นไปรอบแล้ว หลุดพ้นแล้วเพราะรู้โดยชอบ